รถไฟไทยนะคะนี่เป็นรถไฟไทยเป็นรถไฟรางเนี่ยนะคะ
รฟท
รฟท.เนี่ยนะคะล่าสุดเนี่ยที่ประชุมบอร์ดของรฟท.มีมติเห็นชอบในการติดตั้ง ไอ้ระบบติดตามอะค่ะระบบติดตามของรถไฟอะโดยเฉพาะไอ้รถไฟที่ไว้สำหรับขนส่งสินค้า
ครับ
ว่าตอนนี้สินค้ามันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงแล้วเนี่ยนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยได้ผู้ที่เสนอราคาต่ำสุดแล้วนะคะก็อยู่ที่948 ล้านบาทนะคะราคากลางเนี่ยตั้งเอาไว้ที่949 ล้านบาทนะคะโดยหลังจากนี้นะคะทางรฟท.ก็จะไปเจรจาขอต่อรองลดราคาอีกครั้งหนึ่งนะคะเผื่อจะได้ราคาที่ต่ำกว่านี้
ฮะ
โดยประโยชน์ของไอ้เจ้าตัวระบบติดตั้งนี้เนี่ยนะคะมันก็จะเป็นระบบติดตามแบบ GPS ค่ะนำไปติดตั้งตำแหน่งที่หัวรถจักรนะคะแล้วก็RFID ไปติดตั้งที่ขบวนรถโดยสารจะได้ตรวจสอบได้แบบเรียลไทม์เลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยรฟท.คือเช็คได้หมดเลยนะคะว่าตู้หมายเลขนั้นๆขนสินค้าอะไรส่งจากไหนไปไหนน้ำหนักเท่าไหร่สินค้าของใครทำให้รู้เรื่องของการหมุนเวียนของรถรถตกค้างจุดไหนจะได้
อ๋อ
นำมา บริหารจัดการตรงนี้ได้นะคะซึ่งรวมถึงตู้โดยสารด้วยก็จะได้รู้ว่าตู้โดยสารอะไรมันอยู่ตรงไหนยังไงแล้วนะคะ
ครับ อันนี้ก็เป็นความก้าวหน้าของการรถไฟนะฮะ
ค่ะ
คือเลิกที่เธอไอเพจที่เอารูปรถไฟที่มันเก่าแล้ว ของเราแล้วก็ไปเปรียบเทียบกับรถไฟของประเทศเพื่อนบ้านที่มันทันสมัยนะ
ค่ะ
ของเราใหม่ๆก็มีมันก่อนที่คุณนำมาโชว์เนี่ยรถไฟเชียงใหม่ไปลำพูนลำปางเนี่ยนะไอ้ดีๆก็มาอวดบ้างสิไปเอาแต่ไอ้สนิมเขลอะมาแล้วไปเอาของใหม่ของเขามันก็
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
แหมเหมือนกับมวยมันเปรียบมวยคนละ แบบนี้เปรียบไม่ได้
เออเออ
นะครับ